สังคมบ้านเราเนี่ยนะ ไอ้ระบบอุปถัมภ์ค้ำจุน ระบบเส้นสาย แม่งคือเหมือนมะเร็งร้าย นะทำลายสังคมมาโดยตลอด วันนี้เราอยากสร้างสังคมใหม่ เรากล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ นะ ไม่มีประโยชน์เราจะมานั่งประชดประชันกันนะ เรากำลังถูกลุกลานบุกรุก ไอ้นักการเมืองก็โลกสวย ใช่ไหม ทหารนี่นะ ก็มีเรื่องวินัย ใช่ไหมซึ่งเรื่องนี้ การขัดคำสั่ง มันมีโทษทางวินัย นี่คือสิ่งที่ ทำให้ ทหารอาชีพก็อึดอัด ดังนั้นที่เราบอกว่าต้องประกาศกฎอัยการศึก ก็เพื่อที่ให้คำสั่ง ให้ทหารมีความเป็นเอกภาพ ทหารมันจะรบได้ไงครับ ถ้าเกิดมีคนคอยมากระตุกแข้งกระตุกขา ใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีกฎอัยการศึกเนี่ย แม่ทัพนายกองก็ระส่ำระสายเดียว เพราะนักการเมืองก็อาศัยความเป็นผู้บังคับบัญชา ใช่ไหมถ้าออกเป็นหนังสือเนี่ยนะ แล้วไม่ปฏิบัติคนสอบวินัยนี่ซวย นะดังนั้นคนไม่รู้เรื่อง ที่เขาอยากให้ประกาศกฎอัยการศึกเพื่ออะไรครับเพื่อให้ อำนาจทางทหารเนี่ย นะครับอยู่เหนือ อำนาจทางด้าน รัฐบาลเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ในสภาวะของสงคราม มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ อยู่ดีๆแย่งประกาศกฎอัยการศึกมันก็กบฏเลยสิ ใช่ไหมแต่วันนี้นะครับ มันไม่รู้หรอกว่าวันนี้ประเทศมันอยู่ในสภาวะสงคราม ทหารแม่งเขมรแม่งบุกรุกเข้ามาโจมตียิงจรวดถล่มบ้านเรือนผู้คนเนี่ย อันนี้มันเป็นสภาวะที่ไม่ใช่เรื่องปกติ แล้วถ้านักการเมืองแม่งสั่งทหารห้ามยิงห้ามปะทะห้ามสู้ไอ้สัตว์ ก็ชิบหายดิครับทหารเขมรไม่มาเก็บศพ มีเหตุผลอะไรเหรอ เดานะ หนึ่งฮุนเซนมันไม่ใช่คน มันเห็น คุณค่าของทหาร มันไม่เห็นคุณค่าชีวิตของประชาชนตัวเอง วันนี้ส่งทหารมาเนี่ยเสียชีวิตมากมายเนี่ย ใช่ไหมไม่ได้ให้เกียรติทหารตัวเองเลย วันนี้ในเขมรเนี่ยมันมีทหารส่วนตัว กับทหารป่าทหารบ้าน เห็นไหมมีทหารชุดหนึ่งที่เป็นองครักษ์ของฮุนเซนในที่หน่วย BBQ อ่ะบาร์บีคิวอ่ะ อันนี้เป็นหน่วยที่ได้รับการดูแลอย่างดีกินอยู่อย่างสุขสบาย นะมีอาวุธที่ทันสมัย แต่ทหารตามชายแดนเนี่ย เป็นทหารป่าทหารบ้านเนี่ยก็ ฮุนเซนก็ระแวงอยู่ด้วย ว่าพวกนี้ จะยึดอำนาจจะก่อกบฏ ก็ถึงเอาไปไว้ตามชายแดนไกลๆไม่อยู่ใกล้ตัวไง นะดังนั้นคนพวกนี้นะ ตายเนี่ย นะ แทบจะไม่มีชีวิตแทบไม่มีค่าเลย เนี่ยใช่ไหมแล้วยิ่ง ถ้าเกิดเอาศพกลับมาเนี่ย ก็ยุ่งยากวุ่นวาย ต้องจ่ายเงินชดเชยเยียวยาสารพัด แล้วก็จะทำให้ รู้จำนวนคนตายด้วย ทำไมถ้าปล่อยแม่งทิ้งไปเลยเนี่ยปล่อยศพเน่าเนี่ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว มันก็ไม่ยอมรับว่าเป็นทหารของตัวเอง เห็นไหมจิตใจมันอำมหิตผิดมนุษย์ นะ แล้วไอ้ที่บอกจะปล่อยให้เป็นอาวุธชีวภาพมันไม่ได้หรอกครับนะมันไม่มีใครเขาทำแบบนั้นหรอกครับมันไม่ใช่อาวุธชีวภาพใส่เราอย่างเดียวนะมันก็เขมรนะโดนก็โดนด้วยกันนั่นแหละครับนะ นั่นก็คือ ไอ้ทหารที่ถูกส่งมาตายเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือเป็นทหารที่ไม่ค่อยชอบฮุนเซน นะครับ ถูกบังคับมาตาย นะ ในเขมรเองเนี่ยมันไม่ใช่คนรักฮุนเซนนะ มันคนเกลียดแต่มันเข้าไม่ถึงตัวไงถ้ามันเข้าถึงตัวฮุนเซนมันเป็นปุ๋ยไปแล้ว มันถึงต้องตั้งกองกำลังใหญ่โตเนี่ย เพื่อจะมาปกป้องตัวเองไง ในวันนี้นะ บ้านเราเนี่ย กำลังมีเหตุการณ์ตรงนี้ ก็เพราะเรื่องของผลประโยชน์ในทะเล ยืนยันชัดแจ้งชัดแจ๋ว ไอ้ลำพังเราทะเลาะกับเขมรน่ะ มันไม่เท่าไหร่หรอกครับ ใช้เวลา3 วันก็ยึดได้แล้วไอ้พนมเปญเนี่ย แต่วันนี้ มันมี ไส้ศึก ซึ่งคอยเบรกทหาร เรากำลังได้เปรียบอยู่ไอ้สัตว์ เจรจาได้ยังไง อยู่ดีไอ้ทำเสือกอะไรโทรมาเพื่อไปหยุดยิง นะครับแล้วเราก็ต้องหยุดตามคำสั่งมันเหรอ มึงไม่ถามมันก่อนเลยว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรกันมึงไม่ถามสาเหตุเลยมันถึงหยุดยิงเลย เรื่องประเทศกูเสียหายใครรับผิดชอบ ดังนั้นไอ้การ ไอ้หยุดเจรจาเนี่ยมันคือเป็นการเปิดโอกาสให้เขมรได้พัก ได้เติมเสบียงได้ปรับแผนปรับกลยุทธ์เสริมกำลังคน แล้วอาจจะรออาวุธ คุณรู้ป่ะถ้าศึกยืดเยื้อเนี่ยนะ เดือนสิงหาคมในเดือนนี้เนี่ย วันที่เท่าไหร่เนี่ยไอ้เรืออเมริกาเนี่ยจะมาจอดที่ท่าเรือเรียมเนี่ย วันนั้นถ้าเกิดเรารบกับมันไอ้สัตว์แล้วเกิดไอ้กันแม่งช่วยอ่ะ มันแอบช่วยสกัด F-16 เราช่วยสกัดกิฟเพนเนี่ย ใช่ป่ะ เรากำลังสู้รบอยู่กับเขมรแล้วไอ้กันเนี่ยมันแอบช่วยยิงช่วยเหมือนที่มันยิงช่วยอิสราเอลอ่ะ ชิบหายไหมล่ะ เห็นไหม ดังนั้น จากนี้เนี่ยผมรู้ว่าโอ้โหแม่งเหนื่อย ฝ่ายมั่นคงก็เหนื่อย เครียดดิใช่ไหม ตอนที่รบกันตอนนั้นอาวุธมันยังไม่เยอะเนี่ยเราจัดการเผด็จศึกมันเนี่ยผลักดันมันออกไปมันก็จบเจรจาก็ง่าย แต่ตอนนี้แม่งคาราคาซังเนี่ย คุยก็ไม่จบก็ยื้อไปเรื่อยยื้อไปเรื่อยช่วงนี้เขมรก็เตรียมปรับกลยุทธ์เสริมกำลังวางแผนแนวอะไรใหม่แล้วก็ยังมีไม่รู้ว่าไอ้การแม่งเอาเรือมาจอดเนี่ยจะเอาอะไรมาเติมให้อีก เห็นไหม ไม่เนี่ยลำพังเนี่ยรบกันเนี่ยก็เหนื่อยแล้วแม่งยังมีไส้ศึกอีก มีคนขายชาติอีก ใช่ไหมคนบางคนเนี่ยมันติดต่อสายสัมพันธ์กัน นะตระกูลอย่าลืมว่าตระกูลก็เป็นดองกันเนี่ย คือว่าวันนี้เหนื่อยมากเลยนะแล้วการประชุมรอบนี้ผมเชื่อไม่จบแล้วครับ เจรจากันยังไงนะมันคุยคนละเป้าหมายคุยคนละภาษา ใช่ไหม นั้นวันนี้ไอ้การอยู่แม่งก็เหมือนกับ ไอ้อิสราเอลกำลังจะแพ้ ก็ หยุดยิง ใช่ไหม ไอ้ตอนยูเครนกำลังเพลี่ยงพล้ำ ก็หยุดยิง พอได้อาวุธเติมเสบียงเสร็จรบกันต่อ รอบนี้ก็เหมือนกัน ไอ้เหี้ยเราจะกำลังจะเผด็จศึกได้แม่งให้หยุดยิง แล้วตอนนี้เอาผมเชื่อเลยว่าไม่หมู มีโดรนพลีชีพมีอะไรเพียบไปหมด งานนี้เหนื่อยแน่ รอบนี้นะรอบหลังเนี่ยเป็นที่น่าหนักใจ แล้วมันไม่ได้ต้องการจะเจรจาจริงนะ มันแค่ต้องการพักหายใจ แต่ว่า เรื่องนี้กองทัพอึดอัด ใช่ไหม พอมีคนเปิดประเด็นเรื่องที่ว่ามีคนสั่งถอยสั่งเบรกดิ้นกันจะเป็นจะตาย แล้วบางคนจะมา มันบอกชื่อมาเลยใครก็จะโง่บอก ใช่ป่ะเรื่องพูดแค่นี้ก็กระเทือนไปหมดแล้ว ไอ้ระบุมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า คนนี้ก็มีเหลี่ยม เขาไม่โง่ ที่จะพูดอะไรแล้ว สร้างความยุ่งยาก แต่เขาพูดแค่เปิดประเด็นขึ้นมาเนี่ยมันก็ปั่นป่วนขนาดนี้ วันนี้ผู้คนสนใจหมดแล้วว่าประเทศไทยมีไส้ศึก หรือใครจะเถียงว่าประเทศนี้ไม่มีไส้ศึก ใช่ไหมคนเป็นไส้ศึกเนี่ย มันไม่มีใครยอมรับว่าเป็นไส้ศึก แต่พฤติกรรมมันชัดเจน ใช่ไหม นั้นเราก็ เดาได้เห็นพฤติกรรมก็รู้แล้ว นะมีแต่คนโง่เท่านั้นที่มองไม่ออกว่าประเทศที่มีไส้ศึก ไอการหยุดเจรจาเนี่ยนะมันเป็นการปรับแผน อยู่ดีไอ้ทรัมป์นี่เป็นคนมาเบรก มันเป็นคนเปิดก่อนอีกต่างหากนะ แต่พอมันสู้ไม่ได้มันให้ทรัมป์มาช่วยมัน ถามนี่ว่าถ้าเกิดเราสู้เขมรเนี่ย ถ้าเราสู้ไม่ได้เราจะกล้าโทรให้ทรัมป์มาหย่าศึกไหม ด้วยศักดิ์ศรีของประเทศไทยเนี่ย รบกับเขมรเนี่ย ถ้าเราสู้ไม่ได้เราจะกล้าโทรไปบอกไหมเฮ้ยทรัมป์มึงช่วยกูหน่อยกล้าป่ะ สันดานไทยคุณคิดว่าจะกล้าไหม แต่ไอ้เขมรนี่แม่งกระล่อนปิ้นป้อน นั่นเราต้องคิด วันนี้เราจะพ่ายแพ้สงครามกับว่าไอ้หนอนบ่อนไส้เนี่ยนะ ไอ้คนบางคนแม่งก็งมงายไม่รู้เรื่อง ประเทศเราเนี่ย ทักษิณกลับมาเนี่ย เรื่องแรกที่พูดคือเรื่องของการแบ่งปันทรัพยากร กูก็นึกว่าจะมีวิสัยทัศน์อะไรยิ่งใหญ่ มาถึงก็จะแบ่งปันทรัพยากรในทะเล แล้วทุกวันนี้ไอ้เหี้ยในทะเลไม่มีเหรอมึงก็ดูกันทุกวันนี้ไม่ใช่ในทะเลเหรอฮะแค่ดูอยู่กูประชาชนไม่ได้ประโยชน์ส้นตีนอะไรเลย เศรษฐกิจประเทศดีขึ้นไหมจากการที่เรามีบ่อน้ำมัน กูเห็นมีแต่ปตท.รวย ใช่ไหม วันนี้ถึงแม้มึงจะมีสัมปทานน้ำมันเนี่ยประชาชนคนไทยก็ไม่ได้ มันถึงก็จะแบ่งเลยมาถึงอีลูกก็ขารับอีก เขตแดนมันเกยกันตรงไหนก็แบ่งกันคนละครึ่งตกลงกันไม่ได้ แล้วเกิดมีคนมาแบ่งบ้านจันทร์ส่องหล้ามึงยอมไหมล่ะ แบ่งกันไม่ได้ก็แบ่งบ้านคนละครึ่งแล้วกันมีคนมาอ้างสิทธิ์ว่าเฮ้ยกูเป็นเจ้าของ ยอมป่ะ มันพูดง่ายชิบหายกูฟังไอ้นี่มันเป็นเรื่องอธิปไตยนะเว้ย มันไม่ใช่เด็กแบ่งแย่งขนมกัน ใช่ไหมอ้าวมีผู้ใหญ่เดินมาเด็กกำลังทะเลาะกันอยู่ แย่งขนมผู้ใหญ่เดินไปถึงเอ้าแบ่งคนละครึ่งจับแบ่งขนมเอาแบ่งคนละครึ่งไป แยกย้ายมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอมันแผ่นดินไทย มันคือสมบัติชาติ มึงพูดอะไรแม่งกูฟังกูรับทนไม่ได้จริงนะ ใช่ไหม เขาเป็นคนเริ่มทุกอย่าง เปิดก่อนตลอดเราวิ่งตามแม่งตลอดเหมือนกับพยายามที่ไม่อยากจะเอาชนะ เหมือนพยายามตั้งใจจะแบ่ง ผมเชื่อว่าการเจรจาไม่ได้ข้อยุติ ถ้าจะยุติก็คือเราต้องเสียเปรียบ ถ้าไทยได้เปรียบไม่มีทางยอม ก็ยื้อมายื้อมา แล้วพอเขมรมันพร้อมมันเปิดก่อนแน่นอนก็ดู ไอ้เราเหรอสุภาพบุรุษ ผมไม่เชื่อหรอกว่าประเทศไทยจะเป็นฝ่ายเปิดก่อน ถึงแม้เจรจากันไม่ได้ข้อยุติก็เจรจาแม่งอยู่นั่นแหละ ยื้อแม่งอยู่นั่นแหละ ใช่ไหม แต่พอพวกมันเจรจามันยื้อเพื่อมันรอมันพร้อม พอมันพร้อมปุ๊บไอสัตว์แม่งเปิดก่อนแน่นอน วันนี้ มันอยากคุยเนี่ยมันไม่ได้อยากจะคุยเรื่องชายแดนหรอกครับ มันต้องการจะเอาเรื่องทรัพยากร ใช่ไหม ไอ้การมันเข้ามาเสือกก็เพราะอะไรกันเนี่ยครับมันผลประโยชน์ของมันไงไอ้กัมพูชามาเลเซีย เข้ามาเสือกก็ผลประโยชน์ของพวกมันทั้งนั้นในการลุมกินโต๊ะประเทศไทยอ่ะ แล้วยังมีนักการเมืองขายชาติเด็กก็ชิบหายในประเทศนี้ วันนี้นะ ผมเห็นความยุ่งยากเลย เดี๋ยวไอ้การเอาเรือมาจอดที่ท่าเรือเรียมเนี่ย คุณว่าตอนนี้จะรบกับเขมรง่ายไหม ไอ้การในสัตว์เวลาเราเสียเปรียบมันไม่เคยเถียงให้เราหรอกแต่พอเขมรเสียเปรียบแอ่งร้อนตัวแทนอ่ะ นี่แหละคือทำให้ผมโกรธแค้นไง ผมมีสิทธินะเพราะนี่ประเทศนี้ก็ประเทศผมเหมือนกันเนี่ย